มานั่งชิลกันไหมบรรยากาศร้านน่ารักน่ารักเหมือนนั่งอยู่ที่ญี่ปุ่นเลย สวัสดีค่ะ แล้ววันนี้ตามสัญญาเลย เรายังคงอยู่กันที่ขี้เลอะขอบ พลาซ่าค่ะ กับร้านอาหารน้องใหม่เพิ่งเปิดสดๆร้อนๆได้ประมาณอาทิตย์กว่าๆเท่านั้นเองค่ะ ใครที่ชอบกินติ่มซำเนี่ยพลาดไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยเป็นร้านติ่มซำฟิวชั่นค่ะ แต่จะติ่มซำฟิวชั่นแบบไหนเนี่ย แล้ววันนี้เรื่องกินเรื่องกล้วยให้กล้วยพามาที่อากาโร่ค่ะ
อยากกินติ่มซำฟิวชั่นไม่เหมือนใครเนี่ยต้องมาที่อาการโร่แต่ถ้าอยากเรียนดำน้ำแล้วไปดำน้ำแบบโกโก้เนี่ยต้องมาเรียนดำน้ำก่อนที่โรงเรียนสอนดำน้ำอุดรสกูบ้า at โรงแรมประจักษ์ตาดีไซน์โฮเทลนะครับ ตอนนี้มีสอนทั้งคอร์สสกูบ้าแล้วก็ freedive เลยนะครับ ช่วงนี้โควิดติดยังไปไหนไม่ได้อยากเที่ยวญี่ปุ่นเนี่ยแวะมาที่โครงการขี้เลอะขอบก่อนครับ อาการโร่ร้านน้องใหม่ในโครงการบรรยากาศเหมือนได้นั่งในคาเฟ่แถวแคสตีทในฮาราจูกุเลยครับ
มาแล้วกับเมนูแนะนำเลย ชอบกินเกี๊ยวสั่งเลยเซตนี้อากาโลเกี๊ยว special ใครชอบเกี๊ยวนะ กุ้ยบอกเลยว่าเซตนี้ถูกใจแน่นอนค่ะ เพราะว่าในเซตนะคะจะประกอบมาด้วยเกี๊ยวนึ่งค่ะ ซึ่งเกี๊ยวนึ่งนะคะก็จะมีเกี๊ยวปูอัด เกี๊ยวกุ้ง แล้วก็เกี๊ยวหมูค่ะอู้ นี่ไง เกี๊ยวกุ้งก็มาอย่างนี้เลย และนอกจากนี้นะคะก็ยังมีเกี๊ยวน้ำมาให้อีกด้วยค่ะ ซึ่งในชามนะคะ ก็จะมีเกี๊ยวปูอัดเกี๊ยวกุ้ง แล้วก็เกี๊ยวหมูค่ะและสำหรับเครื่องเคียงนะคะ ก็ยังมีสาหร่ายทอด แป้งทอด แล้วก็ข้าวเกรียบทอดโรยด้วยผงลาบ แล้วก็เสิร์ฟมาพร้อมกับผักดอง ยำสาหร่าย แล้วก็ยังมีน้ำจิ้มเกี๊ยวสูตร special ของทางร้านอีกด้วยค่ะ มาชิมเกี๊ยวกันเลยดีกว่าค่ะ น่ากินมากค่ะ ก็จะบอกว่าเกี๊ยวอะค่ะ แป้งนุ่มมากๆเลย แล้วก็จิ้มกับน้ำจิ้มของเขานะ มันจะมีทั้งรสแบบเปรี้ยวหวาน แล้วก็ มีเผ็ดนิดๆด้วยค่ะ เมื่อกี้ชิมเกี๊ยวกุ้งไปแล้ว รอบนี้มาชิมเกี๊ยวหมูกันบ้างค่ะ หมูนุ่มมากๆค่ะ แล้วก็แป้งก็บางมากๆด้วยค่ะ น้ำซุปก็กลมกล่อมกำลังลงตัวพอดีเลย แล้วก็กินกับสาหร่ายทอดนะคะ อืม เข้ากันมากๆค่ะ อืมรสลาบอ่ะจัดจ้านเหมือนกันนะเนี่ย และนี่ค่ะที่ไม่เหมือนใครแน่นอน อันนี้เป็นข้าวเกรียบฟักทองค่ะ ซึ่งเขาออกแบบมาให้เป็นเหมือนหลังเต่าค่ะ อืม กรอบนะ แล้วก็เนื้อมันจะเหนียวเหนียวนิดนึงค่ะ เพราะว่าด้วยเนื้อฟักทองด้วยค่ะ คอนเซ็ปต์ของทางร้านอากาโร่นะคะ เป็นร้านที่เราสามารถมานั่งเล่นช่วงบ่ายก็ได้ค่ะ หาอาหารรองท้องนะคะ หรือว่าถ้าอยากจะอิ่มท้องเลยเนี่ยก็ได้ค่ะ เพราะว่าก็มีเซ็ตข้าวนึ่งค่ะ หรือมานั่งสั่งเครื่องดื่มนะคะ อร่อยฟินๆค่ะ นี่จะบอกว่าเครื่องดื่มที่นี่เนี่ยมีชื่อไม่เหมือนที่อื่นด้วยนะ ตามมาดูตรงนี้เลย อย่างแก้วนี้เลยมิสเตอร์กรีนชาเขียวมะนาว มิสเตอร์แบ็คชาดำมะนาว มิสเตอร์แอล ginger ale mint และแก้วนี้มิสซิสโลซาล่ากระเจี๊ยบมะนาว ส่วนใครที่อยากจะกินน้ำผลไม้ปั่นก็มีนะคะ อย่างแก้วนี้เลยเสาวรสปั่นและแตงโมปั่น อืม เครื่องดื่มในซีรีส์ Mister and Missus นะคะ ก็จะออกรสเปรี้ยวค่ะ เพิ่มความ fresh ความสดชื่นยามบ่ายได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ แต่ถ้าหากว่าใครอยากจะได้สมูทตี้หวานๆฉ่ำๆนะคะกล้วยก็แนะนำตรงนี้เลย ไม่ว่าจะเป็นน้ำแตงโมปั่นหรือว่าเสาวรสปั่นค่ะ
คุณกล้วยทราบไหมครับว่าเมนูของนึ่งในร้านอากาโร่เนี่ยจะถูกอบมาด้วยเครื่อง steam combi ที่สามารถรักษาความชื้น และควบคุมอุณหภูมิได้อย่างแม่นยำทำให้ดึงความอร่อยของวัตถุดิบออกมาได้เต็มที่
จะบอกก่อนเลยว่าอาหารที่เสิร์ฟมาส่วนใหญ่ในร้านอากาโลเนี่ยจะเสิร์ฟมาพร้อมกับเข่งนึ่งแบบนี้ค่ะ เพราะว่าอาหารนะคะของเขาส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะผ่านกระบวนการนึ่งค่ะ อย่างเซตนี้เลย ขอแนะนำเลยถ้าหากว่าอยากอิ่มท้องเนี่ยกับเซตข้าวนึ่งลาบปลาแซลมอนค่ะ ไม่มีที่ไหนเหมือนแน่นอนต้องมาที่อากาโลเท่านั้นค่ะ มาเลยค่ะ เดี๋ยวจะเปิดเข่งนึ่งให้ดูกันแล้วนะนี่น่ากินมากๆค่ะ ซึ่งในนี้นะคะก็จะเป็นข้าวนึ่งลาบปลาแซลมอนค่ะ แล้วก็ยังมีไข่หวาน ถั่วลันเตา และในเซตนะคะ ยังมีชุดผักสดแล้วก็สลัดค่ะ มาพร้อมกับซุปมิโซะอีกด้วย ซึ่งทุกเมนูในร้านอากาโร่นะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะเลือกสั่งเป็นอาหารจานเดียวเป็นกับข้าวมาอย่างเดียวก็ได้ค่ะ หรือว่าอย่างที่กล้วยบอกเลยว่าถ้าอยากอิ่มท้องนานๆเนี่ยก็สั่งเป็นเซตอย่างนี้นะคะ ก็จะเสิร์ฟมาพร้อมกับข้าวนึ่งค่ะ ข้าวนะคะก็จะผ่านกระบวนการนึ่งค่ะทำให้ข้าวที่เราได้กินเนี่ยจะเหมือนหุงสดใหม่ๆตลอดเวลาค่ะ อืม อู้ ลาบแซลมอนแซ่บมากค่ะจะบอกเลย และอีกเมนูแนะนำเลยสเต๊กไก่หวานยากิโทริ เป็นไก่นึ่งแล้วก็เอาไปย่างให้หอมกับซอสปลาไหลตัวนี้เลยเราบอกว่าไก่เขาแบบนุ่มมากแล้วก็หอมซอสมากๆเลยค่ะ มาอีกสองเมนูทานเล่นค่ะ กับกุ้งวาซาบิและหมูหวาน เมนูนี้แนะนำเลยว่าเวลากินเนี่ย เขาต้องให้ยกซอสวาซาบิขึ้นมาแบบนี้เลย แล้วก็จิ้ม อืม เป็นซอสวาซาบิมายองเนสกินกับกุ้งเทมปุระอร่อยมากๆค่ะ ส่วนเมนูนี้เป็นเมนูหมูหวานสไตล์เกาหลีค่ะ เลือกกินได้ไม่ว่าจะเป็นกับน้ำจิ้มซีฟู้ดหรือว่ากับน้ำจิ้มปลาไหล แล้วเราจะกินกับน้ำจิ้มไหนดีล่ะ ลองซีฟู้ดละกัน อืม เต็มปากเต็มคำมากๆเลยค่ะ <laughs> และสำหรับคนรักสุขภาพอร่อยแบบไม่อ้วนกับสุกี้โร โอ้ ข้างในนะคะก็จะเป็นไส้ไก่ค่ะ จิ้มกับน้ำจิ้มสุกี้ที่เขาให้มาค่ะ แล้วก็ใส่เข้าปากไปเลยทั้งคำแบบนี้ อืม เมนูนี้น่าสั่งมาทานเล่นมาก ๆ ค่ะ กับครีบแซลมอนทอด จะกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดหรือน้ำจิ้มปลาไหลก็ได้ค่ะ จะบอกว่าเจ้าของร้านนี้เนี่ยมาจากเยอรมันค่ะ ก็เลยเกิดเมนูนี้ขึ้นกับหมูชุบแป้งทอดสไตล์เยอรมัน กินกับไข่ออนเซนค่ะ จะบอกว่าที่เยอรมันเนี่ยเขาเรียกเมนูนี้ว่าชนิเซอร์ค่ะ เอาหมูทอดนะคะ มาคนคนๆกับไข่ค่ะ นี่คนให้แตกแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็กินแบบนี้เลย
แล้วตบท้ายกันด้วยเมนูของหวานลับไอศครีมทอด ใครไม่เคยกินอยากให้มาลองครับ มีทั้งรสวานิลาแล้วก็รสช็อกโกแลต แป้งด้านนอกหอมกรอบด้วยกลิ่นมะพร้าวอ่อนๆ ส่วนด้านในสดชื่นกับไอศครีม
เป็นยังไงกันบ้างคะ มารีวิวกันให้ดูแล้วว่าที่ร้านอากาโลมีอะไรน่ากินบ้าง จะมานั่งรับประทานเครื่องดื่มหรือว่ารับประทานอาหารนะคะ หรือจะมาถ่ายรูปก็มากันได้เลยค่ะ และสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะมาตามรอยกล้วยนะคะ มากันได้เลยค่ะ ร้านอากาโรนะคะ เปิดให้บริการตั้งแต่เวลาเที่ยงตรงจนถึงสี่ทุ่มค่ะ หยุดเฉพาะวันจันทร์เท่านั้นนะคะ ร้านอากาโรนะคะ ตั้งอยู่ในโครงการขี้เลอะขอบพลาซ่าค่ะ อยู่ตรงข้าม ยู ดี Town ค่ะ เพื่อนๆสามารถที่จะขับรถเข้ามาในโครงการแล้วเขาเข้าไปจอดรถข้างในได้เลยค่ะสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาติดตามชมนะคะ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งให้กล้วยในช่อง YouTube ด้วยนะคะ และตอนนี้ก็มีมีอีก สอง ช่องทางให้ได้ติดตามกันค่ะ นั่นก็คือ TikTok แล้วก็ ไลน์ Official ค่ะ อย่าลืมไปกดติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้เรื่องกินเรื่องให้กล้วยให้กล้วยพามาที่อากาโลเดลิเชียสค่ะ